สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับพวกเรา Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็มาแบบแปลกประหลาด
อ่า
ซึ่งวันนี้ point ของเราไม่ใช่การรีวิว deck หรือการ battle ให้ดูเป็นอย่างใดอย่างใด แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เล่นไปพากไปเหมือนเดิม
อ่า ใช่
อ่ะ วันนี้จะแปลกใหม่ก็ตรงนี้เลย อ่า อันนี้คืออะไรครับน้องปั้น
มันคือ Playmat ร้อยเปอร์เซ็นต์ Green
เออ
จากของ Giffen Deck ครับผม
โอเค ซึ่งเราได้มาสองผืนนะครับ จากร้าน Nx Gallery
ใช่แล้ว
อ่า เราจะมารีวิวให้ดู ซึ่งข้อดีของมันคืออะไร คือตอนนี้มันเป็น Remote Play ถูกไหม
ใช่แล้ว
เล่นผ่าน Discord ถูกไหม
อือฮึ
อ่า Discord เนี่ยมันสามารถ sync กับ โอ บี เอส ได้
อ่า
แล้วก็ โอ บี เอส ก็สามารถเจาะ green ได้
อ่า เท่ากับว่า
คือ คือเราอยากจะใส่พื้นหลังเป็นอะไรก็ได้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็ตามนะ
อืม
Magic the Gathering อ่ายูกิโปเกมอน
อ่า ได้หมด
Flesh and Blood ได้หมดเลย ได้ทุกแบรนด์ได้ทุกแนว
ใช่ ใช่
คือใครอยากจะหวือหวาแต่ว่าโชว์หล่อในงานแข่งก็เอาอ่า playmat ตัวนี้มาลองเล่นดู ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นบนเตียงกันให้ดู
ครับ
ว่ามันใช้ยังไงไอตัวเนี้ยอ่าโอเค
ครับ
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป
ไปยิงฉุบ
ครับ เองจบโอ
ยิงฉุบอ่าพี่หนึ่งเริ่ม้ก่อน
ฉันแพ้อีกแล้ว
อ่าตัดเลย ซึ่งวันนี้ deck พี่หนึ่งก็ไม่ได้ดึงหวือหวาอะไรมาก เป็น deck ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว
ใช่ ผมก็เหมือนกัน
อืม โอเค มา
โอเคไปเลย เราไม่ได้รีวิว deck วันเนี้ย
นำรีวิว playmat
เรามารีวิวของที่ดีกว่า deck อีก
แน่นอน เดี๋ยวท้ายคลิปมีแจกของด้วย
อืม
อ่า ดูให้จบเออคืออะไรกันครับเนี่ยอ่าโอเคนี่
โอเคผมมีครับ สักพักท้ายคลิปมีคนเม้น ขอ deck list หน่อยครับ โอเค
เด็กนี้ก็ขอให้ได้ก็จัดให้ได้ไม่เป็นไร
เออ ใช่แล้ว
มาครับปึ๊บ
ปั๊บ
อ่าโอ้ยเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันมีเลือดเด็กหรือเปล่า
ไม่คล่องไม่คล่อง
อ้าวเวียนกรรมตกอ่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ใช้เป็นควิดบอล
ครับผม
ทิ้งเป็นพลังงานพื้นฐานประเภทน้ำ
อ่าฮะ
ก็จะบอกว่าพลังงานพื้นฐานประเภทความน้ำ
ความนะ
เอาเป็นซุยคุณ ขึ้นมือ
โอเค
อืมโอเคครับอ่ะแล้วตัดหน่อย
ตัดอะไรอ่ะ
อืม ติดพลังงานพื้นฐาน
ครับ
เพชรน้ำไปที่ซุยคุนครับแล้วก็ใช้เลเวลบอล
อือฮึ
เรียกโปเกมอนเลือดไม่เกินเก้าสิบหนึ่งใบขึ้นมือ เรียกเป็นน้องเมซอนอีกหนึ่งตัว
ครับ
เสียดายเรียกเรื่อยๆไม่ได้
ใช่ผมจะเรียกเองไม่เป็นไร
ตัดหน่อย อ่ะแล้วก็วางน้องเมซอนอีกหนึ่งใบขึ้นมือเอ่อไปที่ตำแหน่งเบนซ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านเลย
พัฒนจั่วครับ
มีมือสามใบ
โอ้โหโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยติดจี้ทองให้เมซอนฮะ
โอ้ยเอาเรื่อง
คิดก่อน
<laughs> ติดจี้ทองให้เมซอนด้วย
เดี๋ยวนี้ผมติดพูดอย่างนี้แล้วนะเนี่ยไม่พูดชื่อจี้ละ
เออ แน่นอน
โอเคผมกดเรียกเรื่อยๆเลย
โอเคครับเรื่อยๆก็คือหาโปเกมอนพื้นฐาน อ่าที่เป็นจู่โจมตอนนี้ <laughs> สามใบ
สามใบคือลงเบนซ์ได้เลย
เออโอเค
เยี่ยมจริงๆจู่โจมต่อเนื่อง
แน่นอน
มันมันเกี่ยวกาดอะตอนเนี้ย
อ่าแน่นอน
ไม่ได้เล่นมานาน ผมเอาเป็นอูราโอสวีแล้วก็เมซอน
เอามา
แล้วก็ อ้าวไปไหนหมดวะ เฮ้ยเมซอน
<laughs> ในไพ่ไหมในไพ่ไหมนะ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตาลายตาลาย
อ๋อ โอเค อ่ะพี่หนึ่งเข้า turn จั่วเลย วางเลยใช่ไหม
ใช่วางเลย ตัดให้หน่อย
อืม
มืออยู่ครบปะเนี่ยไม่ใช่ตกไปไหนนะ
อืมอ่ะเข้า turn จั่วครับโป๊ะโหอะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะ
โอเค
วางซุยคุง
ซีคุง
แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
ครับ
จึ๊บ
ไปไหวไปเป้ามามาหนึ่งไฟเลยเหรอ
อืมไม่เอาหนึ่งไพ่จะเอา จะเอา damage นู้น แล้วก็ซุยคุงครับ
อืม
จั่วหนึ่งใบ
จะบอสเลยเหรอใจะเย็น
ติดพลังงานจากมือหนึ่งใบครับ
ครับ
แล้วก็โวจิมิเลียน
เฮ้ย เฮ้ยรีบไปไหน
<laughs>
รีบไปไหนเรา
เอาคำสั่งบอสขึ้นมา
ครับ
เราต้องชิง ชิงตีก่อน
จริงตีก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบ
ไวไปบางที
แน่นอน
เด็กมันไวมากอะจริง
อ่ะตัดหน่อย
จีก็ตั้งเท่าไหร่แล้ว
อ่ะคำสั่งเอ้ยคำสั่งบอสเลยเอาเป็นบูโรโอสขึ้นมา
โอเค เอาแล้ว ไม่ตีเมซอนด้วยเอาเรื่อง
อืม และตีเลย
ก็เลยจ้ะ
บิซาร์ด บิซาร์ดอะไรวะ บิซาร์ดรอนโด
อืม
ตีตามจำนวน อ่า ตีอยู่แล้วยี่สิบ
อ่า
แล้วก็ตีตามจำนวนโปเกมอนบน bench ทั้งสองฝ่ายคูณยี่สิบ ตอนนี้เป็นร้อย ร้อยยี่สิบ บวกยี่สิบเป็นร้อยสี่
ใส่แป๊บโอ้ยครึ่งหลอดแล้วนะ
อืม
ยังไม่ทำอะไรเลย จั่วครับเข้าเทิร์น
โอเค
อืม อะไรเดีย
เราต้อง
ติดพลังงานครับจุดโจมต่อเนื่องให้หมีวี
ไม่ให้ติด
อะ
<laughs>
อีโวจิเมเลียนครับ
อ่า โอเค
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึง เล่นไงวะ
จะทำอะไรหนา ความสามารถติดสินบน
เอาเป็น ยังไม่ติดที่เนาะเอ้ยติดแล้วดิเอาสโกเนทครับ
อืมอืม โอเค
เดี๋ยวเพิ่งนะ
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหย
อ่า
หนีเลย
อ่า
อันนี้ลงไป
อืม
ชืบแล้วผมก็สกูปเนทครับ เอ้ยยังดิ
เออ คิดอยู่
เอ้ย ลืมยังไม่มี วี แม็ก
มีแล้ว
ไป
อืม
จะมีได้ยังไง ขึ้นปั๊บ
อืม
นี่ขึ้นไป
อะไรวะ
ไม่มี วี แม็ก ผมลืม แล้วก็ลงนี่ก่อน
เออ อ่า โอเค
เฮ้ย ลืม วี แม็ก ได้ไงวะ
เรางงอ่ะ
เออนึกว่ามือมีนี่หว่าไม่ใช่นี่หว่านี่มันมิวไอ้เว้ยนะ เยี่ยม
<laughs>
โอ้หมีตัวเล็กเชีย เอาอะไรเดียวทั้งนั้น
อืม
เดี๋ยวดูแป๊บนึง โห ทิ้งก็ไม่ได้
อืม
ทิ้งก็ไม่ได้มือกี่ใบใบเดียวด้วย
แน่นอน
เออเฮ้ย
เฟี้ยว อยากแมรี่ก็ได้ ไม่ว่ากัน
ไปปง
เฮ้ย
ปงไป
Professor Research
ทำเลย
อ่าโอเค
วางเมซอนนะ
ได้ วางทำไมอ่ะ
อ้าว ผิดแล้วเนี่ย
อืม
อ่าติดยูเทิร์นบอร์ดให้จีเมเลียนครับ
โอเค
ไอ้นี่ไม่ต้องวางหรอกมั้งไปโปรเฟสเซอร์รีเสิร์ชครับทิ้งสามใบ
โอเค ไม่คิดว่าพี่จะใส่แบบซาเลมเงี้ยเหรอ
ได้หรอก หกมั้งเจ็ด
อ่า
ภูมิใจจริงๆ
เฮ้ย เอาเรื่อง
ภูมิใจจริงๆ
มาดิ
คิดก่อน
ได้เลย
จะเล่นยังไงวะ
อืม ให้ถ่าย
ตัวนี้ยังไม่โวใช่ไหม
เย้ มันจะโวยังไงเรา ตัวที่เพิ่งได้มาใหม่มันอยู่นี่
ตัวนี้โวตัวนี้ลงแล้วอ่า
ถ้าสกูปอัพจี้มันจะหลุด
ใช่
อืม
โอ้ตาย ตายชัวร์
เออ จงตายซะ บอกเลย
ทำไงดีวะเนี่ย มือใบเดียวเนาะ
ใช่
ไปเล่นเรื่อยๆจะกลัวอะไร
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
มันตีไม่ได้มันไม่มี
เอาเทิร์นจั่ว
หวี
อืม
ไปไปไปสองใบไปเลย กลัวอะไรอ่ะ
อ่าโอเค โอ้ยอูโรโอ๊ตสามใบ เอาเรื่องว่ะ
โดนไล่ตีสามตัวแพ้แล้วเนี่ย
โป
เออโอ้โหแล้วทำไม มือดีไปเปล่า
แน่นอน
ทำไมไม่แมรี่วะ
อืม
สี่ใบอาจจะดองก็ได้ใครจะไปรู้
อ่ะ เอาเลเวลบอลหนึ่งใบ
อืม
อีกใบหนึ่งเอาเป็น
เอาบอสหน่อยสักใบไหมพี่หนึ่ง
แน่นอน บอส
ยังวะ เดี๋ยวมันขี้โกงไปป่ะเนี่ยไอ้ตือคุณเนี่ย
อืม
โกงวะ
อ่ะ เดี๋ยวเล่นต่อ
อืม
ใช้เลเวลบอล
เด็กอย่างโกงเด็กอย่างขี้โกง
อืม หยิบเป็นนี่นะ แล้วก็โว
อืม
หาอีก หาเลเวลบอลอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใช้เลเวลบอลเลย
อืม ครับ
หานี่มาวางอีกตัวนึง
อืม
หนามย่อต้องเอาหนามบ่ง
ใจเย็นใจเย็นคุณพี่
อ่ะ ตัดหน่อย คำสั่งบอสแล้วมันขึ้นมาเลย
โอ้โหตีซ้ำด้วย
<laughs>
โอเค
แล้วตีเลยครับ สองร้อย damage
อ่ะโหดไปเปล่า
ครับผม สองไพ่เฮ้ยไพ่ล่วงโถ่เอ้ย
ตายปั๊บ ตายปั๊บผมเอาเอาตัวไหนขึ้นเหมือนกันดีกว่าตัวนี้นะ
อืม
ยูเทิร์นบอกไป
ครับ
จีพลังแห่ง Playmat จั่ว
เฮ้ย
อืมอืม
ตอนนี้ภาพก็จะเป็นแบบ หอคอยใส่น้ำหลั่งไหล
ได้
ก็มาใส่ขึ้นขึ้น
อะไรวะเดี๋ยวบอกอะไรวะอยู่ไหนอ่ะ
อืม
นี่ไงจูเนเลียนครับโวเลย
อ่า โวครับ
ดูมือแป๊บเดี๋ยวผมใช้ติดสินบนนะ
ได้
ทิ้งไม่ได้เลยมือ
อืม ทิ้งไปเถอะ
ไม่ได้โอจีก็ไม่มีโอ้ย
เออ
ดีจริงๆเลย
แน่นอน
ดีจริงเลยดีจริงเลยมันหยิบอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นเทรนเนอร์เออหยิบไปนี้ดิ
ใช่หยิบเทรนเนอร์
ไม่หยิบอะไร
เฮ้ย ยังไงต่อ
ไปไป
ยังไงสิ
สารไป
อ่ะ
เก็บไปเยอะจริงๆเลย
เฮ้ย
เก็บไปเยอะนะ
อ่ะ
นี่ของดี
เฮ้ย
ขึ้น
เอาเรื่องเอาราวอยู่
โมตัวไหนไปเมื่อกี้ตัวนี้
ใช่
อ่ะตัวนี้ต่อ
อ่า โอเค
หยิบสองใบ
หยิบติดสินบนได้อีกสองใบ
ครับผมหยิบเป็นน้ำหอม
ไม่ให้หยิบ
ดื้อจริงๆเลยเกินไปดื้อจริงๆเลย
<laughs> หยิบอะไรอีก
คิดอยู่หาไม่เจอนี่ไงผมหยิบเป็นส่งต่อพลังงานแล้วก็เครื่องหอม
โอเค
ชึบใช้คือส่งต่อพลังงานเลย
อ่ะ ได้
หยิบ energy
โอเค
ปั๊บแล้วก็ใช้เครื่องหอมอยู่ไหนแล้วปั๊บ
อืม
หยิบวีแม็กอืม
เฮ้ย
กว่าจะครบอืมครบแล้วอย่าเลิกนะ
บ้าเอ้ย
ไปตัด
อ่ะ
โวยแม็กครับ
ครับ
ติดจี้ครับ
ครับ
โอ้ส่งพลังขึ้นมาทันที
เฮ้ย ใส่สบงหรือเปล่า
ใช่อะไรเนี่ย
อืม เฮ้ย อะไรวะ
ในดอกมีไม่มีเนาะ
อ่ะ
หนีครับ
โอเค ให้หนี
ให้หนีเถอะ
อืม
หยิบสองไพ่ซะแล้ว
อืม
ซื้อ
หยิบรอเลย
เหลือ support
อ่า
ไม่มีให้ใช้
พูดทำเพื่อ
สี่ร้อยห้าสิบ
เออ เอองั้นเราจบจบอืม
โอเค
อ่ะ วางบันเดรกล่างขี่ม้าขาว
หกนะไปเป็นมือเดียวเห็นจะได้เห็นแบบความสวยงามของพีแมท
อืม โอเค แล้วก็ใช้เป็นเมรอน
ไม่ร้อน
เมรอน หนึ่งใบมาติดนะจ๊ะ ติดบันเดรกเอาไว้
กับ ตัวสาม
ตีไม่ให้หน้าสั่นเลย จั่วสามโบ
ใจเย็น
อืม
คิดในแง่ดีผมยังไม่ตาย
เป็นไง ใช่ ยังไม่ตายตอนนี้หรอก
รอบหน้าไม่แน่
โว อืม แล้วก็ อ่ะ ควิกชูตเตอร์
มาตัวไหน
ยิงใส่ แบบนะ อาวูโรส
นี่
อ่า ตัวหลัง ใช่ สกู๊ปอัพเน็ต
โดน โดนอีกโดนอีก
นี่ขึ้น
โดนอีก
โวหยิบของ
โดนอีกเออสองละ
อืม
หมดแล้วมั้งใช่ไหมหมดแล้วแหละพอแล้วไอ้เล่นบ้างให้เล่นบ้างไอ้เลย
<laughs> แล้วนะคิดก่อน
เออ
ปึ๊บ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 ไม่จำเป็นแล้วมั้ง
ไม่ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วไม่หยิบหรอก
ใบนี้ อืม
ไม่เล่นกันวันดี
หยิบเป็น <laughs> ตั้งนะ
ขับอะไรตกใจหมด
เครื่องหอมแล้วกัน
ครับ
เผื่อจะมีใครอยากแมรี่ไง อ่ะตัดนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นแบบเดียวกับพี่นิกเครื่องหอมเนี่ย
อ่ะ วางเมสอน
อ่า ครับ
แล้วก็ จึ๊บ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 
โหแบบนั้นก็ไป
อ่ะติดที่จากมืออีกหนึ่งใบ
ครับ
เล่นแม่งทุก เล่นทุกแบบ อ่ะ ตีเลยสองร้อย
อยากได้
อืม
ไปจั่วรักจริงเลเวลบอลครับ
อ่ะ
หมดดูอีกทรงนะจำได้ไอ้ยังเหลืออยู่จิเวเลียน
อ่ะ ติดสินบนเลยวะ
ใช่ดิใช่เลยไม่อยากจะทิ้งเลยแมรี่ก็ไม่อยากจะทำ
หนึ่ง
แต่มือมันช่องดองมากเลย
อืม
มันช่องดองมากใช้ดีป่ะ
เอ้ย เอาจริงว่ะ
ไหนๆเขาก็ให้ใช้แล้วเขาไม่ว่าใช้ไหม
<laughs> เอาจริงเว้ย
คิดก่อน
มาสับ
มือกี่ใบนะ
สี่ใบ
อ๋อ
สับรอเลย
เออเหรอเฮ้ยอยากโดนจริงแมรี่เนี่ย
<laughs> สับรอเลย
คิดก่อนโอ้โหมันจะได้ปะวะตัวนี้เพิ่งลงใช่ไหม
เอาดิ เออ อยากพิชูเตอร์ละสิ
เอ้ยยูเตอร์แมรี่อะ
อ้าว เอาเรื่องว่ะ
มีแต่อะไรกันไม่รู้
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
อ่า
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ทำไมมือมันไม่ค่อยจะดีเลยวะ
เออ
โอเอนเทเลียนนะ
อืม
บิ๊กบอล
อืม
จี้
อ่ะ
ไม่หยิบ
โอเค
อ่ะ หกแปด
อืม
เดี๋ยวห้ามือใบเดียวหนึ่ง
เฮ้ยมีโคแบท
สองสาม สี่ ห้า
อืม
โอ้ยอยากแล้ว
ไม่ยากหรอกไม่เกินใจ
ดูหน่อยสิ
ไม่ดู
อ่า
อ้าว
นะ
สลับตีไม่ได้เหรอ
ใช่ไงเร็วบอ แบบนี้ มันมีเหลือปะวะ มีอยู่ โอ้ไม่เหลือแล้วใช่แล้ว หวังไพ่ละมาหวังไพ่หวังไพ่
อืม
อันเลย
จะตียังไงให้ได้ไพ่
นั่นน่ะสิ คิดแป๊บนึงสาม
เออได้ว่ะพอดีเลยเอ้ยไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาดหนึ่งขาด
ได้ อินเท
ขาดแต้มเดียว
อินเทยิง
จริงไหน
อันนี้
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอ
นี่ไง้
ย
อืมอันนี้ไม่ใช้แล้วกัน
อืม
ไปครับอิงกะจู่โจมต่อเนื่อง
อ่ะ
ลอย
ยิงจะไม่ตาย
ก็ ดีต่อด้วยก่อนนะวะ สองไพ่ ไป
น่าตาย
ไม่ตายร้อยสี่
เออ
ร้อยสี่
เออว่ะไม่ตาย เฮ้ยเรากะยิงปิดอ่ะ
โอ้ไม่มาเสียแล้ว
เรากะยิงปิดอ่ะ
เสียแล้ว
เอ่ออ่ะน้องซุยไป
สวยละ สวยละพี่ชาย
อ่ะเขาเทิร์นจั่ว
สวยละ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นสวยแล้ว
เราตลกว่ะนี่ไงล่ะ
โอ้โห
<laughs> นี่ไงล่ะ
โอ้โห อิงวะเนี่ย
ขึ้นมือให้หมดเลยโว
ยังมีอีกเหรอใช้ไปเยอะแล้วนะ
แน่นอนอาโวหาของกันหน่อยสิ
หน่อยละทีนี้
อืม
มืออย่างโง่เลยอันนี้
แหม่ขาดสิบแต้มน่าเสียดายจังเลย
โอ้ ยไม่ผมทำให้มันขาดอยู่แล้ว
อืม
อยากกดซาเลม
เรื่องนะปึ๊บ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  อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ติดไฟ
อ่าแล้วใช้เลยใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการเลย
เดินติด โอเคมันติดไฟ
นี่ขึ้นมาวาง
โอเคครับ ตีไงให้ตายไป
โอ้โหขาดสิบสิบแต้มอ่ะตัดเลย
โคตรเสียดายเลย
เสียดายเสียดายมากเออแล้วเมื่อกี้ไม่ยิงก่อนวะ
อะไร
ยิงก่อนยก
ใคร
พี่หนึ่งอ่ะ <laughs> ทำไมพี่หนึ่งเมื่อกี้พี่หนึ่งไม่ยิงก่อนยกวะ
เออยี่สิบแต้มมีความหมายนะ
จ้างแม่งแล้วเอาถังเต็มเปี่ยม โอ้โหพี่หนึ่งไอ้จัดง่าว โอ้โหแทนที่จะหล่อเท่
เบลอเบลอ
คิดก่อนคิดก่อน
เบลอกันใหญ่แล้วอ่ะ
เบอร์อะไรวะ
ไม่รู้
ติดจี้แม่งเลย
โยนโยนเลยก่อน
ติดจี้แม่งเลยอ่ะแล้วก็จวนหนึ่งฝีเท้าเร็ว
ครับ
อืม
โอ้ใส่ไฟเยอร์ทำไมวะ
คิดก่อน คิดก่อนนะ อ่ะฉันไม่คิดแล้วตีเลย
ครับเนาะครับ
ตายหาไปสามไพ่
โอ้โห อยากเล่นเลย
สองร้อย damage อ่ะ มา
คิดอยู่ มีสเตเดียมวันนี้ขึ้นไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จัว
แปดใบ
โอ้ยแม็ก
อืม
มันปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แม่งจี้หมด เฮ้ยมันเล่นไงวะเนี่ย
โอ้บอสหมด
เล่นไงอ่ะ คิบานะก็ทิ้งไปแล้วบอกอยู่ว่าอยากทิ้ง
<laughs>
รีเสิร์ช ไป
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดโอ้โหมาทำไมตอนนี้ว่าควิกบอลเต็มไปหมดเลย
เอ้ยตึงปุกงี้
จะไปกลัวอะไรสายดำ
เฮ้ย
เออ
ตีได้นี่หว่า
อยากที่เชือกว่ะ อยากที่เชือก
ไม่พออีกอีหอยเอ้ย
บอทิ้งเร็วบอ
อืม
มันไม่เหลืออะไรให้หยิบหรอ
อืม
ชาเลม
เฮ้ย นายทำอะไร
ไม่มีอะไรใช้หยิบมาเฉยรีดกอง
นาย นายคิดทำอะไร
อยากได้เชือกอ่ะอ๋อ
ให้ยืมมาล่ะ
ไม่เอา
<laughs>
จาร่าไฟเยอร์หนึ่งจี้
อืม มีเชือกพิเศษผูกเราเอาไว้
ยิง ให้เป็นเดี๋ยวคิดก่อน รอดไป
อืม
ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดเก้าขาดยี่สิบ
อืม
หัวหน้าอะไรยิงไป
อ่ะ
ดึงไม่ได้แล้วโอ้โหเสียดายเลยว่ะ หนี
ดีไหมอ่ะ
เอามันหนีฟรีก็หนีดิ
ปอดแหกอะเราอ่ะ
ไปไม่ต้องมีจี้ก็ตีได้
อืม
ไปร้อยห้า
อ้าว เออ คิดแป๊บหนึ่ง
ครับ ทำไม
โอ้ยโอ้ย
ทำไมพี่หนึ่งไม่ใส่มิวจะเอาชาเลมยิง
อืม คิดก่อนอ่ะโวตัวนี้
ทำไมไม่ตีให้ตายเลยวะ
ควิชชูเตอร์สองที
ตัวไหนอะ
ไปที่บูราโอสดีไหมนะ อ่ะไปที่บูราโอสเลยเป็นหกสิบ
เป็นหกสิบ
เลือดจะเหลือร้อยสองร้อยเจ็ดสิบถูกไหม
น่าจะใช่มีแดนดี้ยอมแพ้
สองร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> มีแดนดี้ยอมแพ้
แล้วก็ติดจี้จากมือ
โอ้ยลำบากฮิกะเอ้ยฮิกานะไม่อยู่อ่ะ คิบานะคิบานะฮิกานะมีอีกตัวนึง
อืม อืมสลับโปเกมอนเลย
ครับ
ขอขึ้นไปฟาดหน้าที
โดนยิงนอกเทิร์นตาย
ใช่
เกินไป
แป๊บนะ
อืม
อืมยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่หว่า
ใช่โมมิยัง เออ ลืมใส่โมมิอะเนี่ย
อืม อืมยิงยิงยิงแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
คิดก่อน
ครับ
อ่ะโวตัวนี้ก่อน
ครับ
หาของ
ผมลืมใส่โมมิ
นายอ่ะจะหนีไปไหนได้
ไป
นี่มา อืม
โอ้ยเกินไปเปล่า โอ้ย
อ่ะตัด
ไฟเยอร์ดูจีไม่ได้อีก
<laughs>
โอ้
นายจะหนีไปไหนได้ล่ะ
เหยียดว่ะ
งั้นตีเลย
อะไรสองห้า
ตุ้ม อืม
สามร้อยสิบ
ได้
จั่ว
ได้ นายอ่ะเป็นผู้ที่โดนยิงทีเดียวตาย
อันนี้เหลืออะไรแล้ว
<laughs>
ยี่สิบ
อืม ร้อยเก้า
ร้อยเก้าอ่ะบอส
เฮ้ย
ตี
ตาย
สามสิบ
ไม
จี้โอ้โหจี้มันยังไม่ขึ้นอีกอ่ะ
่ <laughs>
รู้
เป็นจั่ว
เอ้ยอย่าตีพี่หนึ่งอย่าตีไม่ต้องตีทำอย่างอื่นแทนฮากว่า
กิจิเตอร์
เฮ้ยมันยิงได้ทีเดียวมันยิงได้ทีเดียว
กิจิเตอร์ อ่ะเอากิจิเตอร์อ่านไปเลย
ฮ่า
อ่าเรียบร้อยแตก
เอ้ยจีอยู่นี่
<laughs> โอ้ยเหนื่อยว่ะ
เกินไปเมื่อกี้น้อยเกิน
อืม
อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรตอนนี้เรามารีวิวเพลงแบบ
หนาววะล่ะหนาววะล่ะเจอทาหิมะ
หนาวเกินตัวดูจี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหแต้มอยู่ท้ายเด็ก
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอะความสวยงามของ playmat ที่เป็น green screen นะ
ใช่ ใช่คือเล่นไปใน
นะ
Discord นี่คืออย่างรอเท่อะ
ใช่หล่อเท่เลยหล่อเท่สุดๆโอเค ถ้าใครอยากได้ playmat แบบเนี้ย ร้อย Green Griffin Deck
อ่าฮะ
อ่าของ Griffin Deck ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Nx Gallery เลยนะครับผม
ใช่แล้ว
อ่าสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะและก็ท้ายคลิปอย่างที่สัญญากันไว้
ครับ
เรามีกิจกรรม
เฮ้ย
อ่า พี่หนึ่งจะแจกเจ้า Playmat ร้อย Green Griffin Deck
อืม
ให้กับ ใครสักคนหนึ่งที่ทำตรงกติกาคือแชร์คลิปนี้
อ่าหนึ่งเลย
แชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ส่วนตัว
ใช่
แล้วก็กดไลค์เพจ Nx Gallery
อ่า
กดไลค์ เพจ Up to Gu
อ่า
กด Subscriber ช่อง Channel Up to Gu
อ่าสี่อย่าง
ใน YouTube
ใช่แต่เป็นสี่อย่างที่ง่ายง่าย
สี่อย่างนี้ ง่ายมาก
ง่ายง่าย
แล้วก็เอาหลักฐานเนี่ย
อ่า
ไปให้พี่หนึ่งดูในช่องแชทของเพจ Up to Gu
ใช่แล้ว
อ่าถ้าใครทำครบสี่อย่างนี้ อ่าพี่หนึ่งจะเอา ชื่อเอามา
อ่า
random เพื่อที่จะแจก playmat อันนี้หนึ่งอัน
ใช่แล้วใครโชคดีก็ได้ไปเลยนะครับ
แน่ ใช่แล้วครับผมโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เล่นกิจกรรมกับพวกเราด้วยเผื่อจะได้มี playmat หล่อเท่แบบนี้เอาไว้เล่น Discord แล้วก็เจาะเป็นอะไรก็ได้อ๋อหล่อเท่
สวยๆงามๆใช่แล้ว ครับ
สำหรับคลิปนี้พี่หนึ่งกับป้านก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องสีมาใช้บ้างละ
ไปแล้ว แน่นอน
ใส่หน้าตัวเองยิ้ม
<laughs>
เขาจะได้รู้ไงว่าเป็นผม
โคตรเสียสมาธิ
<laughs> เล่นเล่นอยู่ขำเนี่ย